กษัตริย์นักเกษตร
จากผลกระทบของการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาวจังหวัดลำพูนทำให้ทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลายและมีปริมาณลดลงอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบที่แผ่เป็นวงกว้างต่อแหล่งน้ำสภาพแวดล้อมและพื้นที่ทางเกษตรกรรมเป็นอย่างมาก สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 โดยดำเนินการจัดสรรที่ดินให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรแบบธรรมชาติขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ทางเกษตรกรรมโดยตรงเพิ่มทักษะอาชีพพัฒนาคุณภาพผลผลิตทั้งการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจอีกทั้งยังมีการจัดทำแปลงตัวอย่างในพื้นที่ของเกษตรกรผู้ได้รับคัดเลือกเพื่อเป็นต้นแบบของศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรแบบธรรมชาติยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงในพระราชดำริได้อย่างยั่งยืน
ความรู้นี่อยาก จะ บอกต่อๆเกษตรกรเลยว่า เอาถ้าเราทำแบบนี้เอาก็พอเพียงได้ถ้าปุ๋ยเราก็จะได้ซื้อถูก เอาไปใส่ต้นไม้มันก็งามดีแล้วก็ขอขอบคุณทาง เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆที่มาส่งไม่ว่าจะเป็น บ่อน้ำเสริมพักน้ำ ทางเจ้าหน้าที่สปก.มาส่งเสริมให้ปลูกไม้สร้างมนไว้ค้ำลำไยเพราะว่าต่อไปทางหน้านี้ ไม้ป่าเขาเอามาได้ละ ไอ เลี้ยงหมูลุมเนี่ยเขาก็แค่ได้ปุ๋ย พอได้ปุ๋ยแล้วเขาก็ไปใส่ต้นไม้ต่างๆบอกว่าจะเป็นไผ่ เป็นมะม่วงเป็นยางพารา เขาจะเอาไปใส่ตัวนั้นตอนนี้กำลังเริ่มเลี้ยงได้ ปี55นี่มันได้ <laughs> ต่อไปคงจะดีขึ้นอ่ะ
แล้วผมก็อยากจะขอขอบคุณทางปฏิรูปที่ดินหรือสปก.ที่มาส่งเสริมในด้านการ ทำการเกษตรในครั้งนี้เพราะว่าชีวิตทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแล้วก็ ถ้าไม่มีโครงการของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือโครงการลุ่มน้ำแม่อาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คงจะไม่มีทุกวันนี้
จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม